สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ต้องบอกก่อนเลยว่ายอมรับว่าตกใจมากๆ ไม่คิดว่าแพรวพราวแสงทองเนี่ยจะมายืนอยู่จุดนี้นะฮะ จุดที่เป็นแบบโอ้ my god เปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างแล้วก็การทำธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางการตลาดนะครับแล้วก็เรื่องของความดังความมีชื่อเสียง ซึ่งเธอก็เป็นซุปตาร์มาก่อนหน้านี้นั่นก็คือซุปเปอร์สตาร์หมอลำซึ่งมีคนรู้จักเธอเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของความดังเนี่ยแค่นี้มันฉุดไม่อยู่อีก มันก็ต้องไปอยู่กับช่อง 7 ใช่ไหมครับ ไปอยู่กับช่องมากสีสักอย่างใครพาไปครับ รักกันแล้วก็ต้องส่งเสริมกันถูกไหม สนับสนุนสิ่งดีๆให้กันและกัน งานคือปังตลอด ล่าสุดน้องซันวงศธรเนี่ยที่เล่นละครช่อง 7 หลายเรื่องนะครับ ก็ได้พาแพรวพราวเนี่ยเป็นดาราป้ายแดงช่อง 7 ด้วยกัน มันเกิดจากการชักจูงนำพาแล้วก็แนะนำแต่สิ่งดีๆเข้าหากัน มันก็เลยทำให้แพรวพราวเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยมีชื่อเสียงที่โอเคเลยนะ คือการเป็นหมอลำการเป็นนักร้องเนี่ย แล้วคนรู้จักเยอะขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ แต่มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบแล้วก็คนชอบนะเป็นธรรมดาของเรื่องของการทำงานในวงการนะครับ มีคนชอบไม่ชอบ มีคนเกลียด แล้วก็มีคนรัก มีคนไม่รัก มันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่สำคัญแล้ว คือมันเป็นปัญหาของพวกคุณแล้วอะนะ คุณจะไม่ชอบคุณจะเกลียดอะเป็นปัญหาของพวกคุณแล้ว แต่ปัญหาของฉันคือในด้านของแพรวพราวเนาะเขาก็ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่เคยคิดและไม่เคยคาดฝันที่จะมาเป็นนางเอกหรือนักแสดงนะก็ถือว่าได้รับโอกาสดีๆมากๆเลยที่ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสตรงนี้ คือเขาเปิดโอกาสอะเขาเห็นอะไรหลายๆอย่างในตัวเธอ และสิ่งสำคัญที่สุดคือเธอสามารถมีความสามารถได้หลากหลายนะครับ คนที่เป็นหมอลำคนที่เป็นนักดนตรีนักร้องเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์ติสอารมณ์ศิลปิน อารมณ์ศิลปินแล้วมาเป็นนักแสดงแอดดิวบอกเลยว่าเวิร์กช็อปแป๊บเดียวไม่นานครับ วันนี้ก็พาไปรู้จักผู้ใหญ่ผู้กำกับและรับบทละครค่ายโคลิเซียมนะครับอย่างเรียบร้อย เรื่องนี้เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตที่ซันแพรวเล่นคู่กัน ว้าว เล่นคู่กันด้วย ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าหนูไม่เคยคิดไม่เคยคาดฝันเลย หนูเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มีความฝันแค่อยากจับไมค์ร้องเพลงและเป็นนักร้องแค่นั้นมันก็คือความฝันสูงสุดของผู้หญิงคนหนึ่งอะนะอย่างที่เคยบอกกันไปนะว่าบางคนเป็นนักร้องก็พึงพอใจกับการร้องเพลงเมื่อมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ดังมากๆเลยก็เริ่มมีคนมาชื่นชมติ๊บเป็นมาลัยน้ำใจหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นของขวัญทางพยกมายกเขาให้มา ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับ เข้าสังกัดเจ็ดสีเนี่ยคือถ้าเล่นแล้วมันเปรี้ยงเล่นแล้วมันดัง คนชอบคนอินคนฟินคนจิ้น เอาละครับ เจอกันงานอีเวนต์เลย งานอีเวนต์1วันครับ มีกี่งาน มี 3-4 งาน คุณรับเละเลยครับ ค่าตัวคุณ up เพิ่มขึ้นได้เลย เพราะว่าคุณสามารถร้องเพลงได้ การเป็นดาราแล้วร้องเพลงได้เครดิตดีนะครับได้ค่าตัวเพิ่มขึ้นแน่นอนนะอันนี้พูดจากใจคนที่ทำสื่อมาก่อนมาความว่าแอดดิวเนี่ยคือไปอยู่บอกดีหรือเปล่าเนี่ยคืออยู่ในสื่อสื่อหนึ่งแล้วกันอยู่ในองค์กรองค์กรหนึ่งแล้วก็เห็นการทำงานนะครับเห็นการดิวดาราเห็นการที่จะให้ดาราเนี่ยเข้าไปในห้องพักแล้วเตรียมตัวโชว์ซึ่งถ้าเกิดร้องเพลงได้เนี่ยมันจะเป็นราคาอีกเรทหนึ่งซึ่งทางผู้รับผิดชอบหรือผู้จัดการส่วนตัวเนี่ยก็จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะโดยการที่ให้ฝั่งดาราเนี่ยได้ไป80ตัวเองเอา20อะไรอย่างเงี้ยนะเป็นธรรมดาเพราะว่าผู้จัดการดาราเนี่ยก็คือสามารถจัดการดาราได้หลายคนในเรื่องของการรับงานการติดต่อสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่แพรวๆก็ถือว่ามาไกลครับถือว่า เธอได้ดีจริงๆนะเธอมาได้ดีมากๆเนี่ยทำไมคำสาปแช่งคำต่อว่าคำว่าร้ายเธอถึงทำให้เธอได้ดีบางทีแอดดิวก็งงเหมือนกันนะว่าสรุปแล้วมึงเลวหรือกูชั่ว <laughs> ใช่ไหมครับมึงเลวหรือกูชั่วหรือยังไงทำไมกูเลวว่ากูสารพัดแต่ทำไมกูได้ดีกูมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา บางทีกูก็งงนะใช่ไหมอารมณ์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะแล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ยนางก็บอกว่านางได้ดูละครทีวีต่างๆ ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่ในตรงนี้นะเพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาก็น่ารักนะครับเขาก็ให้โอกาสตรงนี้มาเมื่อหนูได้รับโอกาสทางแพรวพราวก็กล่าวเนาะและทางผู้ใหญ่ได้เห็นถึงความสามารถติดต่อมาทางซันว่าอยากให้แพรวพราวมาแสดงละครช่อง7นางก็ต้องตกใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วก็ต้องแบบโอ้ my god ตกใจมากช็อกอะไรอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา ยอมรับว่าตกใจนางกล่าวนะคิดพิจารณาและมีความกังวลว่าจะทำได้หรือเปล่าแต่หนูก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากน้องซันอะไรเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะเธอทำได้ครับแพรวๆชีทำได้เพราะว่าชีมี acting มาก่อนในเรื่องของการเล่นละครสั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทำงานกับช่อง7เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่ค่อนข้างที่จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความบิ๊กอ่ะนะครับเป็นความยิ่งใหญ่เป็นความบิ๊กเป็นความอลังการ การที่ปล่อย นักแสดงสู่สาธารณชนเนี่ยมันเป็นการเปิดกว้างแบบ worldwide ซึ่งตลาดของละครช่อง7มันปัง มันไปถึงชาวบ้านมันไปถึงคนที่ เริ่มดูละครใหม่ๆแล้วก็มันมีหลายกลุ่มหลายเจนที่เขาดูเพราะความสนุกสนานดูเพราะความมันแล้วก็ดูเพราะความสะใจหรือชอบใจเฮ้ยชอบจังผู้หญิงคนนี้ชอบจังทำไมเขาพูดอีสานเขาพูดดีมากๆเลยเห็นไหมขนาดดาราช่อง3อ่ะณเดชน์คูกิมิยะกับใครอ่ะโบเมลดาใช่ไหมฮะอีสานนะครับคนอีสานว่าอีสานด้วยกันนาคงนาคีละครดังอีสานทั้งนั้นนะครับฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าคนอีสานจะไม่เปรี้ยงไม่ดังเพราะว่าคนอีสานเนี่ยคือคนที่สืบต่อทอดสืบทอดต่อไม่ใช่ต่อทอดอันนั้นคือตัวต่อที่ทอด <laughs> นะครับสืบทอดต่อสิ่งที่เราจะอนุรักษ์ไว้ดังเช่น งานศิลปะนะครับ ผลงานต่างๆ เอาความเป็นศิลปะนะครับ เอาการร้อง เอาการแสดงบนเวทีที่หลายคนยังไม่เคยเห็นคือวัฒนธรรมทางภาคอีสานเนี่ยไปเผยแผ่ให้กับชาวโลกได้เห็น แล้วก็ให้ทุกๆคนที่เขาเป็นGen X Gen Y Gen Z อะไรเงี้ยเขาจะได้รู้กันเพราะว่าการ มาอยู่สังกัดนี้เนาะมันก็ต้องแบบเปิดกว้างนิดนึง การโฆษณามันก็จะค่อนข้าง worldwide หน่อย มันก็ค่อนข้างที่จะ ดังแน่นอนนะครับ ทางแพรวๆเนี่ยเขาก็ขอขอบคุณผู้บริหารนะฮะแล้วก็อีกหลายๆคนที่ ให้งานเขานะครับ แล้วก็ทั้งงานหมอลำและงานแสดงเนี่ย นะครับ มันเป็นกำลังใจดีๆมากๆเลย แล้วก็น้องซันนะฮะก็เป็นกำลังใจที่ให้กับแพรวๆมากๆ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆในส่วนลึกๆข้างในนะครับ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยรักแพรวๆมากๆ แล้วก็เขาตั้งใจที่จะให้ผู้หญิงที่เขารักเนี่ยได้ดีอ้าวบอกเลยว่าไม่ต้องรวยครับ ไม่ต้องรวยไม่ต้องมีเงินเป็นร้อยๆล้าน แต่ก็สามารถนำพาให้ผู้หญิงคนหนึ่งทำตามความฝันได้ เติมความฝันให้กับผู้หญิงคนหนึ่งได้ น้องซันอาจจะไม่มีเงินเยอะเท่าแพรวๆแต่แพรวๆเขาก็เติมความฝันได้ เพราะหวานใจของเขาเป็นคนช่วยสร้างนะครับ เนี่ยถึงบอกไงว่ามันจะมีความ balance ซึ่งกันและกัน แฟนกันจะมีอีกคนหนึ่งไม่มีอีกคนหนึ่งมี ถ้าคนที่มีด้วยกันทั้งคู่หรือรวยด้วยกันทั้งคู่เนี่ยมาจากคนละที่แล้วมาคบกันเนี่ยแอดดิวว่าคบกันยาก เพราะต่างคนต่างมีอีโก้ แต่ถ้าคบกันมาแล้วรู้จักกันแล้วก็เริ่มเรียนรู้ที่จะเห็นเขาเนี่ย มีเงินจากการมีรายได้ การเป็นศิลปิน แล้วตัวเองก็มาอยู่กับแพรวๆแล้วก็เริ่มมีรายได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะกลายเป็นกระแสแล้วทำให้เราสองคนไปได้นานเพราะเรารู้จักตัวตนซึ่งกันและกันถูกไหมมากกว่าคนรวยมาคบกันแล้วมาบัฟกัน จริงไหมครับ บางคนรวยร้อยล้าน ไปคบกับรวยร้อยล้าน มันก็บัฟกันสิ แชร์คนละครึ่งอ้าวมีข้อเปรียบเทียบอีกทำไมเธอเป็นผู้ชายทำไมเธอไม่เลี้ยงฉันทำไมฉันต้องเลี้ยงเธออะไรเงี้ยเห็นไหมมันเกิดความบัฟกันเกิดขึ้นซุปตาอ้ำก็เช่นกันนะมีความรักทำไมเขาถึงไม่มีเป็นตัวเป็นตนเพราะอะไร เพราะอ้ำคือรวยมากนะครับ ระดับอ้ำคือรวยมากแล้ว ต้องไปเจอไฮโซที่ผ่านมาเนี่ยแล้วส่วนมากอ้ำจะเลี้ยงไฮโซ จะเลี้ยงข้าวนะครับ อันนี้คือวงในเขาพูดกันมา น่าจะเป็นเรื่องจริงเพราะนางเงินเยอะมาก ฉะนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเท่ากับการเรียนรู้ไปด้วยกันการสร้างไปด้วยกัน แล้วค่อยๆเปิดไปทีละนิดทีละนิดเรื่องผลงานเรื่องความสามารถนะครับซันเขาก็ดันเป็นป่าดันเต็มที่ให้กับแพรวๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฮิวใจที่สุดเลยที่ ดีได้มันก็คือการเปิดกว้าง ที่อยู่ได้มันก็คือความสามารถ ที่ หน้าที่ของเขานะครับที่มันจะต้องทำและจะต้องดำเนินต่อไป มันก็คือเรื่องของความมีวินัยและขยัน ฉะนั้นทุกที่ที่แพรวๆเจอนะครับ มันจะมีทั้งวินัย ขยัน อดทน ซื่อสัตย์และจริงใจ แล้วก็มารยาทนะครับ อยู่ได้แน่นอนวงการใบนี้นะครับ มันไม่ได้ยากอะไรเลย มันก็คือองค์กรองค์กรหนึ่งที่ใหญ่มากๆ แค่นั้นเอง แค่ใหญ่กว่าเดิม ใหญ่กว่าที่เคยอยู่ เพราะองค์กรนี้คือ worldwide องค์กรนี้คือ อย่างที่บอกอะว่าเดี๋ยวอีเวนต์ก็เริ่มจะมาแล้ว เริ่มจะเปิดตลาดใหม่แล้ว ช่วงนี้ก็มี Food Market ใช่ไหมครับ ตลาด Fastwork ต่างๆแล้วก็เรื่องของการเข้าคอร์สที่ว่าจะเป็นทำให้ ดาราบางคนเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดในเชิงธุรกิจได้ การเอาของมาขายในห้าง การเอาบูธต่างๆ มาลงอะไรอย่างเงี้ย มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว มันจะดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการพูดคุยกันในเชิงธุรกิจนะครับ ฉะนั้นช่อง7เนี่ยเขาตาถึงเขาตาหลักที่เอาแพรวๆเนี่ยมาเล่นหนังนะเล่นละคร เพราะว่าผู้หญิงคนนี้คือครบรสครับผม ครบรสยังไงฮะ นักร้องหมอลำลูกทุ่งสตริงนะครับ หน้าตาที่สวยผิวพรรณที่ดี แล้วก็ความสามารถที่เธอยังไม่ทำอีกหลายอย่าง การซ้อมบทละครถ้าเกิดว่าซ้อมไปซ้อมมาเล่นไปเล่นมาตายให้แพรวๆกรี๊ดกรี๊ดไปกรี๊ดมากูเป็นนางร้าย <laughs> นะครับโอเคก็ไม่เป็นไรครับว่ามันคือนักแสดงอ่ะมันก็ต้องแสดงให้ถึงบทบาทนะแอดดิวใจก็อยากให้เป็นนางร้ายนะ เพราะว่ามันฉีกกฎทุกๆอย่างของวงการหมอลำเลยนะครับโอเคนางเอกดีกว่าเนาะจะได้คู่กับน้องซันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ